สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตรครับอยู่กับผมแท็กซี่ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะครับเปิดตำรายา อี พี ที่แปดนะครับเรามาเจอกันแบบนี้นะครับทุกๆหนึ่งสัปดาห์เช่นเคยนะครับเราจะนำเนื้อหาสาระนะครับในในส่วนของตำรายานะครับที่แอดเองได้ทำการเก็บไว้นะครับมานำเสนอนะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็เป็นการเชิดชูนะครับเรียกว่าคุณงามความดีและองค์ความรู้ของท่านอาจารย์ต่างๆที่ได้เขียนไว้ในตำราบางครั้งนะครับเอาอาจจะหลงลืมกันไปนะครับไม่ได้หยิบตำรานั้นมาใช้เลยนะครับทั้งท่านที่ ทุกท่านได้ลงแรงวิจัยหรือว่าเขียนรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะให้มันมาเป็นตำราให้เราได้ศึกษากันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำตำรามานำเสนอในช่วงของเปิดตำรายานะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยก็จะเป็นโรคอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโรคพืชในส่วนของพืชตระกูลถั่วนะครับเราได้นำเสนอเรื่องโรคไปประมาณ สามสี่ อี พี ติดละนะครับรู้สึกจะเป็นโรคพริกนะครับโรคแตงโรค มะเขือนะครับต่างๆนะครับวันนี้ก็นำเสนอในส่วนของโรคในพืชตระกูลถั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วต่างๆนะครับถั่วฝักยาวถั่วพุ่มถั่วพูถั่วและถั่ว เหลืองผักสดเนาะแล้วก็จะเป็นถั่วลิสงนะครับหรือจะเป็นถั่วอื่นๆนะครับที่สามารถจะนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้นะครับก็จริงๆมันพืชตระกูลถั่วมันก็จะระบาดใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มันจะมีทั้งโรคที่เกิดจากเชื้อราทั้งแบคทีเรียต่างๆไวรัสอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีพูดคุยถึงบ้างนะครับก็ลองนำเสนอตรงนี้เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ให้ท่านเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่า จะได้ประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะครับโอเควันนี้เรามีตำราไม่มากนะครับเราใช้ตำราไม่มากประมาณสี่เล่มวันนี้มีตำราดิจิตอลด้วยนะครับเป็น ตำราเรื่องนี้เลยเล่มแรกนะครับเป็นโรคพืชและการวินิจฉัยนะครับของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชลิดาเล็กสมบูรณ์นะครับเล่มนี้นะครับ อ่านะครับนี่นะครับให้ท่านได้เห็นชัดๆนิดนึงอ่าโอเคนะครับแล้วก็ มีตำรารู้สึกว่าปีนี้เล่มนี้จะปีห้าเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าใช่ปีห้าเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็เล่มต่อมาจะเป็นโรคและแมลงศัตรูพืชที่สำคัญของอาจารย์พิสุทธิ์เอกอำนวยนะครับนี่นะครับเล่มนี้จะเป็นฉบับที่เจ็ดเนาะรู้สึกว่าอาจารย์มีฉบับที่แปดแล้วนะครับก็ลองไปหาซื้อได้ยังพอมีอยู่แต่เล่มที่เจ็ดนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีสต็อกอยู่หรือเปล่านะครับก็ลองไปตามหาดูกันนะครับเล่มต่อมาอาจจะเก่านิดนึงนะครับเป็นคู่มือโรคผักของกลุ่มวิจัยโรคพืชสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรนะครับเล่มนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นตำราสมัยใหม่เล่มใหม่เลยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมศักดิ์เลิศสุชาติวณิชนะครับนี่รู้ทันโรคพืชเล่มนี้นะครับอ่าอันนี้น่าจะพอหาซื้อได้นะครับก็ท่านใดที่ยังต้องการการอ่านตำราอะไรพวกนี้ศึกษาตำราก็สามารถลองไปหาซื้อได้ส่วนเล่มเก่าๆเนี่ยปัจจุบันเขาก็มีการ โหลดเป็นเรื่องของหนังสือออนไลน์แบบนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะไป โหลดหรือว่า หาซื้อได้นะครับอย่างของแอดเนี่ยแอดจะซื้อไว้นะครับก็เอาไว้อ่านในเวลาที่เออว่างๆนะครับก็ทบทวนตำราอะไรพวกนี้นะครับก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับเราอยากจะนำความรู้ที่ท่านอาจารย์ที่เขาได้เขียนไว้นะครับมานำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการนำเสนอในรูปแบบใหม่แล้วกันนะครับ รายการเปิดตำรายานอกจากเปิดภาพให้ดูในตำราแล้วนะครับ ชี้ให้เห็นเรื่องของเชื้อสาเหตุอะไรแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของยกตัวอย่างยาให้ดูด้วยนะครับก็จะได้เอาไปเป็นความรู้ไปปรับใช้กันนะครับเริ่มที่เล่มแรกนะครับที่เป็นตำราออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปที่ภาพเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ภาพแรกนะครับในพืชตระกูลถั่วรู้สึกว่าจะเป็นเชื้อสาเหตุจากทางแบคทีเรียนะนะครับเป็น Xanthomonas เหมือนกันนะครับ แอดอ่านผิดขออภัยนะครับ กวายซีนกวายซิเนตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็น โรคคล้ายๆพวก canker นะมันจะเป็นใบจุดนูนในถั่วเหลืองนะครับนี่ภาพนี้เลยแบบนี้เลยนะครับมันจะนูนขึ้นมานะครับรอบๆแผลจะมีลักษณะสีเหลืองนิดนึงนะครับ ตรงเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ตรงข้างในมันจะเหมือนเป็นน้ำตาลอ่อนนะครับแต่มันจะนูนขึ้นมาเป็นสะเก็ดเหมือนพวกแรกโรค canker ในพวกในตระกูลของพวก พืชตระกูลส้มนะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องใช้ยาแบคทีเรียนะยาแบคทีเรียปัจจุบันเรามีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับที่มีการใช้กันหลักๆเลยก็จะเป็น copper นะครับเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ที่ท่านคุ้นๆครับตัวนี้จะเป็น copper hydroxide นะครับก็อัตราการใช้อยู่ประมาณเนี่ยอย่างซองนี้ก็ได้ประมาณสัก สองสาม เป้อันนี้ร้อยกรัมนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ ตัวต่อมานะครับจะมีอะไรอีกนะครับตระกูลอันนี้ copper ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสารปฏิชีวนะนะครับเป็น kasugamycin hydrochloride hydrate นะครับนี่นะครับตัวนี้เขาจะบวกกับไตรไซคาโซนมาด้วยนะครับก็ลองใช้ดูนะครับอัตราการใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอีกตัวหนึ่งทางเลือกก็จะมี zinc thiazole นะครับตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มสารหนึ่งที่เป็นลักษณะของการใช้ธาตุอาหารตระกูล zinc เนี่ยดึงยาเข้าไปในเซลล์นะครับก็จะสามารถที่จะ control ในเรื่องของเชื้อแบคทีเรียได้นะครับโอเคแนะนำไว้สามตัวแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับตำรานี้นะครับต่อมาจะเป็นตำรานี้แล้วกันนะครับตำราแรกจบไปนะครับ ตำราต่อมาก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ แอดได้ทำการคั่นไว้แล้วเนี่ยจะมีหลายโรคด้วยกันเล่มนี้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นเรื่องของใบเป็นจุดแบคทีเรียเนาะ ตัวนี้ใช่ไหมครับอ่าก็จะให้ดูซ้ำกันนิดนึงก่อนหมายถึงว่าให้ให้ดูว่าเล่มนี้ก็เขียนเหมือนกันนะครับนี่นะครับใบจุดใบจุดนูนถั่วเหลืองนะมันจะเป็นลักษณะของนูนขึ้นมาเป็นสะเก็ดนะครับต่อมาจะเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นใบจุดถั่วลิสงนะอ่าแผลจะดูรู้สึกว่าจะน่ากลัวขึ้นนะประมาณนี้นะครับ โอเค อาจารย์เขียนว่าเป็นเชื้อราตระกูลอ่า อ่าไดไดมีไดดี มีรานะครับอ่านผิดขออภัยนะครับอารัก ชีดีโครานะครับเดิมใช้ชื่อสกุลเป็นเคอร์โคสพอรานะครับก็อันนี้ก็ว่ากันตามตำรานี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกที่เป็นโรคใบจุดนะอาจารย์แนะนำในเรื่องของพวก ซีเนบมาเนบอะไรไทแลมนะตัวนี้พวกนั้นแอดจะไม่มียาแล้วก็มีแมงโกเซปนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับส่วนถ้าใบจุดถ้ามันดีๆขึ้นไปนะครับแอดก็มีตัวที่แนะนำอ่าอย่างเช่นกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดคือโพพิโคนาโซลบวกอะซ็อกซี่โซบินแบบนี้นะครับอันนี้คือดีๆเลยนะครับหรืออถ้าเอาไม่แพงมากนะครับก็ลองดูเป็นพวกนี้ก็ได้นะครับเป็นพวกตระกูลคอโลทาโรนิลบวกเมตาเล็กซิลเอ็มแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับหรือเอาดีๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นฟูออกซาโซบินแบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้คือตระกูลใบจุดได้นะครับหรือถ้าดีไปกว่านั้นนะครับเอาทั้งรักษาทั้งป้องกันเลยก็จะเป็นกลุ่มสิบเอ็ดบวกกลุ่ม เอ็ม สาม ตัวเนี้ยมันจะเป็นไตฟ็อกซี่โซบินบวกกับโพพิเนตนะครับก็ใช้ได้นะครับลองดูเลือกตามความเหมาะสมของพืชแล้วกันนะครับเพราะว่า บางทียาบางตัวราคามันสูงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีพวกโรคแอนแทรคโนดนะครับในส่วนของ ถั่วเหลืองนะครับก็เป็นเชื้อคอเรคโตติกัมเหมือนกันนะครับตัวนี้นี่ นะครับโรคนี้ นี่นะครับอ่านะครับก็ใช้ยาอย่างที่แนะนำเมื่อกี้นี้เลยใช้ได้นะครับหรือ ทางเลือกอื่นๆก็อาจจะมีเป็นพวก กลุ่มสิบเอ็ดบวกสามเนาะเป็นไพลาโคโซบินบวกอีพ็อกซี่โคนาโซนก็ได้นะครับพวกแอนแทรคโนดหรือจะดีขึ้นไปอีกก็จะเป็นกลุ่มสามสิบเอ็ดเหมือนอ่าสามบวกสิบเอ็ดเหมือนกันก็จะเป็นทีบูโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่โซบินนะครับก็ใช้ได้นะครับในส่วนของ แอนแทรคโนดนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มสิบเอ็ดเดี่ยวๆเนาะเมโนพิโนสโตบินนะครับตัวนี้ใช้ได้เมโทมิโนโซบินนะครับโอเคผ่านไปนะครับ สองสาม โรคแล้วนะครับต่อมาก็จะมี พวกกลุ่มใบจุดที่เป็นเคอร์โคสปอร่าเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ใบจุดนะครับที่เป็นโรคราแป้งนะครับ แต่เป็นเชื้ออีกเชื้อหนึ่งเนาะอันนี้แอดไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร Eris ไซริฟีอ่าโพลิโคดินี โคโทนีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เดี๋ยวภาพให้ดูนะครับนี่มันก็เป็นอีกเชื้ออีกสกุลหนึ่งเนาะพวกโรคเนี่ยมันจะลึกมากมันจะต้อง คนดูจากอาการเป็นด้วยแล้วก็ทางที่ดีมันจะต้องเอาเชื้อเนี่ยไปเขี่ยในกล้องแล้วก็ไปเทียบลักษณะของสปอร์ของลักษณะของเชื้อดูอีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องลึกลึกลงไปสำหรับ ของนัก ศึกษาหรือว่าเกี่ยวของผู้ที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโรคพืชโดยตรงเนาะแอดเองแอดจะเอาแค่ภาพแล้วก็ดูเรื่องเทียบเคียงนะครับจากเชื้อตรงนี้แล้วก็ค่อยหายาที่มันเหมาะสมในการใช้นะครับต่อมาจะเป็นโรคใบจุดวงเป้าถั่วเหลืองเนี่ยครับเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเนาะ นี่เห็นไหมครับนี่ก็ใบจุดอีกแล้วนะครับแต่เป็นคนละเชื้อกันนะครับก็จะเป็นเชื้อโคอ่าโคริโคลิเนสสปอร่านะครับ ชื่อสกุลนะมาเป็นคาสิโคล่านะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นคราวนี้จะเป็นโรคพวกลาแป้งแล้วนะครับเป็นลาแป้งแล้วนะครับชัดเจนเลยอันนี้จะเป็นผงผงขาวๆนะนี่ให้ให้ทุกท่านดูนะครับอ่าเป็นลาแป้งขาวๆแบบนี้นะครับก็ยาลาแป้งก็มีหลายตัวที่ที่เราแนะนำกันเนาะ ถ้าเป็นป้องกันแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นตัว ฟอร์เพตนะครับจากสารกลุ่ม เอ็ม สี่ นะครับป้องกันลาแป้งเบื้องต้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นยากลุ่มสามในตัวที่รักษาลาแป้งได้ก็คือไตโฟลีนนะครับตัวนี้ นะครับอ่าแล้วก็มีตัวไหนอีกนะครับที่พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวแอดดูให้นะครับอ่า ก็จะเป็นตัว ขวดเล็กๆนะครับไม่แน่ใจว่าหยิบมาไหมนะครับ โอเค น่าจะเป็นตัวนี้อ่านี่แหละครับลาแป้งเพนดิโอไพเลตนะครับตัวนี้ อ่านี่คือลาแป้งในพืชตระกูลถั่วก็ใช้ได้นะครับจริงๆมันใช้ในในได้ได้เกือบทุกสกุลแหละนะครับอ่าแล้วต่อมาก็จะเป็นพวกโรคใบไหม้แห้งในถั่วนะครับฮาโรไบนะครับอ่าจะเป็นอ่าซูโดโมแนสนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพตัวนี้ใบไหม้แล้วก็พวกนี้น่าจะเป็นตระกูลที่เป็นราชั้นต่ำนะ อ่าโอเค นะครับพวกใบไหม้ อ่ามันจะต่างกับพวกใบจุดนะมันจะเหมือนกับเป็นเป็นเป็นวงใหญ่แล้วมันซ้อนกันแล้วมันก็ทำให้แบบแห้งไปเลยนะครับก็แนะนำไว้พวกนี้อาจารย์แนะนำพวกโบโรมิกเจอร์ก็อาจจะพอมีนะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมีขายละหรือสารประกอบทองแดงพวก copper ที่แอดแนะนำพวกนี้ไปนะครับก็ใช้ได้นะครับส่วนตัวแอดถ้าเป็นไหม้แบบนี้แอดจะแนะนำในส่วนของ ที่เป็นยาได้โรคใบไหม้นะก็คือพวกไดเมโทมอฟนะครับนี่นะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดีนนะครับตัวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นคลอโรทาโลนิลบวกเมตาแล็กซิลเอ็มตัวนี้นะครับอ่านี่คือในส่วนของโรคไหม้นะครับต่อมามันก็จะมีเรื่องของโรคราสนิมบ้างนะครับเรื่องโรคในถั่วนี่มีไม่น้อยเลยนะครับทั้งราสนิมที่อยู่ในถั่วฝักยาวถั่วลิสงแล้วก็ถั่วพูนะจริงๆก็เชื้อสาเหตุคนละคนละเชื้อกันเลยนะครับแต่อาการมันเป็นสนิมก็เลยเรียกราสนิมกันหมดแต่เชื้อคนละเชื้อนะครับอย่างตัวนี้ราสนิมในถั่วฝักยาวนะครับนี่ราสนิมในส่วนของถั่วลิสงนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นราสนิมสีส้มในส่วนของ ถั่วพูนะครับก็เคยมีการนำเสนอผ่านทางภาพนั้นยานี้ไปบ้างนะครับก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับอย่างเชื้อราสนิมเนี่ย ยูโรโมไมเซตเนี่ยครับมันก็จะมีเนี่ยในถั่วฝักยาวมันก็จะเป็นอีกเชื้อหนึ่งซึ่งอันนี้ ไม่ได้เขียนไว้นะครับแล้วก็อันนี้ตัวนี้จะเป็นเชื้อพูซิ พูซิเนียนะครับอาริคาซิสอาริคาซินิสนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับบางทีอันนี้เราเรียกถั่วราสนิมในถั่วฝักยาวเรียก long beech rust นะครับถั่วลิสงเนี่ยเรียกเป็น groundnut rust นะครับแล้วก็มีส่วนของถั่วพูเนี่ยเป็น Fell rust of winged bean เนี่ยพวกเนี้ยมันมีชื่อเฉพาะลงไปอีกซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ไม่เกินความเข้าใจของหลายๆท่านนะครับที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะแต่เราเราก็อ่านพอประมาณนะครับต่อมาจะมีเรื่องของพวกโรคที่อยู่ในดินบ้างนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรค โคนเน่าถั่วนะครับอันนี้จะเป็นเชื้อ Aspergillus นะครับ niger นะครับอ่านี่นะครับนี่เป็นโรคโรคเน่ารากเน่าโคนเน่าอ่ะนะนะในถั่วเนาะใช่ไหมอ่าโคนเน่าในถั่วนะครับก็จะเป็นเชื้อในดินมันก็มียาทางดินอีกนะครับยาทางดินตัวแรกที่แนะนำนะครับในถั่วเลยนะครับอ่าเนี่ยลำต้นเน่าเนี่ยนะครับตัวนี้โคโทนฟอร์ดเมทิลใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาใช้อีไตเดโซนได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาใช้ตัวนี้ได้กรดฟอสฟอนิกนะครับต่อมาตัวนี้ได้นะครับ โพคาโมคาบไฮโดรคลอไรด์นะครับแล้วก็ต่อมาก็ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันไฮเม็กซาโซนนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือเชื้อที่มันอยู่ในดินและเป็นรากเน่าโคนเน่าประมาณนี้นะครับต่อมาจะมีเรื่องของราน้ำค้างด้วยนะราน้ำค้างก็มีการระบาดนะครับ เพอโรโนสปอร่านะครับพวกนี้อยู่ในตระกูลราน้ำค้างถั่วเหลืองนะมีภาพให้ดูเล็กน้อยนะครับ ภาพนี้นะครับราน้ำค้างคล้ายๆกับโรคใบไหม้ที่แอดแนะนำไปเมื่อกี้นี้เอาประมาณนี้ให้เห็นแล้วกันให้เห็นภาพนะอ่ะเพิ่มมาตัวนี้อ่ะเพิ่มตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ราน้ำค้างนะครับไซม็อกซานิลบวกฟาม็อกซาโดน นะครับใช้ได้นะครับแล้วก็อ่าเนี่ยคลอโรทาโลนิลบวกเมตาลักซิลเอ็มนะครับหรือจะเป็นไดเมโทมอฟนะครับหรือจะเป็นในส่วนของไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดินนะครับนี่ได้เลยนะครับราน้ำค้างนะครับต่อมาจะเป็นโรคที่ นอกจากเชื้อราแบคทีเรียนะครับมันจะมีเรื่องของไวรัสก็คือพวกโรคใบด่างเหลืองในถั่วเขียวนะครับก็เป็น mung bean yellow mosaic virus นะครับเป็น เอ็ม วาย เอ็ม วี นะสาเหตุเกิดจากแมลงหวี่ขาวนะครับก็จะมีภาพให้ดูแล้วก็จะมีไวรัส บี วาย เอ็ม วี นะ Bean Yellow Mosaic Virus นะครับมันมีหลายตัวแล้วก็มีไวรัสใบด่างถั่วอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น บี ซี เอ็ม วี นะครับ Bean Common Mosaic Virus นะครับโอ้โหในภาพไวรัสเยอะเลยครับ ก็หลักๆเลยก็มาจากพวกพวก แมงหวี่ขาวเช่นเดียวกันนะครับพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนพวกนี้ต้องระวังนะโอเคแนะนำไว้สักนิดนึงเล่มนี้ก็น่าจะโอเคละได้ความรู้จากเล่มนี้มากเลยนะครับ แมงหวี่ขาวแนะนำตัวนี้นะครับแมลงหวี่ขาวไพริพ็อกซิเฟนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกเรื่อง เพลี้ยอ่อนที่บอกนะครับก็จะเป็นตัวนี้เฟนิโตไทออนบวกเอสเฟนวาริเลสนะครับนี่ นะครับป้องกันไว้เลยนะครับแล้วก็พวกเพลี้ยไฟอาจจะแนะนำตัวนี้ก็ได้โคไทฮานิดินง่ายๆนะครับอ่า แมลงหวี่ขาวเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟนะครับสาเหตุของหลักๆเลยที่จะนำโรคมาสู่ในพืชตระกูลถั่วนะครับอ่าเล่มต่อมาอีกสักเล็กน้อยนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับก็จะมีเรื่องของถั่วฝักยาวนิดนึงก็น่าจะซ้ำกันกับเล่มที่ผ่านมานะก็มีเรื่องราสนิมนะครับเขามีภาพให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมฮะมีเรื่องการเขี่ยเชื้อราสนิมแล้วก็จะมีโรคใบด่างเหลืองเนาะในถั่วฝักยาวเมื่อกี้ได้อ่านไปแล้วเนี่ยอ่า Y อ่าตัวเป็น C A B M V เนี่ยนะครับอ่านี่คล้ายๆกันก็จะมีภาพให้ดูนะครับเรื่องของอ่าหลักๆไวรัสนะครับไม่มียารักษานะเน้นเรื่องของการป้องกันกำจัดแมลง สามสี่ ตัวที่แอดบอกมาเมื่อกี้นะครับบานต่อไปนะครับอ่าก็จะมีในเล่มนี้ก็จะมีเรื่องของราแป้งนะครับราแป้งในในในถั่วนะครับนี่นะราแป้งมีเหมือนกัน นะครับแล้วก็ เล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับก็จะมีพอมีราแป้งในถั่วนะก็จะซ้ำกันนะจะไม่ไม่ขยายความเนาะ ราสนิมเนาะ ราสนิมในถั่วนะครับอ่าเหมือนกันนะครับก็อธิบายไปหนังสือเล่มก่อนแล้วนะครับจะได้ไม่ลงรายละเอียดเนาะเรื่องตัวยาก็บอกไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ใบจุดนูนถั่วเหลืองเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบคทีเรียนะครับจากเล่มแรกเมื่อกี้ลองไปดูต้นคลิปนะครับประมาณนี้นะครับอ่าโอเคครบทั้งหมดแล้วนะครับสี่เล่มด้วยกันนะครับตำราที่เป็นหนังสือสามเล่มแล้วก็ตำราดิจิตอลหนึ่งเล่มนะครับก็ได้โรคหลากหลายเห็นไหมครับอย่างที่บอกก็จะมีที่เป็นเชื้อราราชั้นต่ำราชั้นสูงแล้วก็ราที่อยู่ใต้ดินนะครับแบคทีเรียไวรัสมีครบเหมือนกันนะครับคล้ายๆคลึงกันกับทุกพืชเลยนะครับมีการระบาดของโรคต่างๆและมีเชื้อสาเหตุที่แตกต่างกันถ้าเราวินิจฉัยได้ดีศึกษานะครับบ่อยๆดูบ่อยๆนะครับก็จะพอจะแยกได้ว่ามันเป็นกลุ่มไหนนะครับแล้วก็เลือกยาได้ถูกต้องใกล้เคียงนะครับหรือว่าถ้าท่านไม่มีความชำนาญในการเลือกยาก็ปรึกษากันเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวแอดก็จะมาช่วยดูให้ว่าจะเอายาแบบไหนใช้ยาอะไรไปก่อนหน้านี้แล้วได้ผลเป็นอย่างไรแล้วเราค่อยมาปรับจูนเพื่อให้แก้ไขปัญหาของท่านได้นะครับประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับบางอย่างแอดก็ไม่ได้เชี่ยวชาญแต่ก็เกิดจากการศึกษานี่แหละนะครับไหนๆเราเรียนมาทางด้านนี้แล้วบางอย่างก็ลืมไปแล้วนะครับก็ต้องมาดูในตำราใหม่นะครับบางอย่างมีคนถามเข้ามาก็ทำให้เราเอ๊ะมันอะไรคุ้นๆเราก็ต้องมาเปิดตำราดูอีกทีหนึ่งเพราะเราไม่แน่ใจนะครับมันจำได้ไม่หมดความรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับ วงการเกษตรนะครับเกี่ยวกับโรคพืชเกี่ยวกับ แมลงเกี่ยวกับพวกนี้นะครับพวกปุ๋ยยาอะไรพวกนี้มันก็ยังพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับมันยังไม่มีที่สิ้นสุดง่ายๆแน่นอนนะครับเพราะโรคแมลงนะครับปัญหาต่างๆในแปลงในสวนในไร่เนี่ยมันก็จะ เรียกว่า เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับตามโลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับยังไงก็มีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันเข้ามาแล้วกันนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ลองทักทายกันเข้ามาบอกกล่าวกันเตือนกันนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองทักเข้ามานะครับ ถ้ามีเวลาแอดก็จะทำเรื่องราวสาระความรู้ตรงนี้ให้ทุกท่านแน่นอนนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับคงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงนะครับไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ